สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย หรือต่างประเทศนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกันกับไอ้เขยห้วยเม็ก channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขยห้วยเม็กครับ มีภารกิจอีกแล้วพี่น้องนะครับเนาะมีภารกิจอีกแล้วครับ ตอนเช้าๆไอ้เขยก็เอางัวออกลามเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอางัวออกลามกินหญ้าครับหลังคอกงัวนี่นะพี่น้อง ไอ้เขยกับ มีเวียกมีภารกิจพี่น้องที่จะต้องไป เฮ็ดไปปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะ เวียกหลายหลายพี่น้องช่วงนี้นาเวียกนางานพี่น้องเวียกหยังวะที่พี่น้อง เดี๋ยวนำไอ้เขยห้วยเม็ก ขึ้นไปเบิ้งพี่น้องว่าเวียกของไอ้เขยคือหยังครับไปตามไปพี่น้องตามไป นี่ครับพี่น้อง เวียกที่เขยห้วยเม็กว่าก็คือ ขึ้นมาซ่อมแซมมัน ไรอ้อยพี่น้อง มาไล่เบิ้งหัวงานพี่น้องหัวงานตรง นี่ครับทั้งหน้านี่ครับ มีบางจุดด้วยพี่น้องที่ บ่มีท่อนอ้อยพี่น้องเขาก็ต้องมาขุดเบิงพี่น้องหัวงานนี่ครับนี่ครับ บริเวณนี่พี่น้องนี่นะครับพี่น้องหัวงานก็คือบริเวณรอยต่อ ร่องอ้อยกับถนนนี่พี่น้องเขาเอิ้นหัวงานนี่ครับร่องนี่แหละครับพี่น้องนี่คือถนนแม่นบ่พี่น้อง หัวงานก็คือแนวนี่แหละครับแนวยาวติดนี่ครับเขาต้องมาไล่ขุดเบิง เดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวเคยมีสิขุดหัวงานเบิงครับ เดี๋ยวเคยมีไล่ขุดหัวงานเมืองพี่น้อง ขุดอีกเพื่อค้นหา ตออ้อยมองที่สิ้นสุดเนาะครับเนาะ มองที่สิ้นสุดของอันเครื่องที่ปลูกอ้อยพี่น้อง ขุดเบิ่งครับ แล้วพี่น้องเคยห้วยเม็กใหญ่เบิ่งครับ ครับพี่น้อง ร่องนี้นะครับเนาะร่องนี้ก็จะยาวลงไปครับนี่ครับร่องนี่ที่อัน แบบนี้ร่องนี้ยาวลงไปครับเนี่ยพี่น้อง ตออ้อยจะสิ้นสุดแค่นี้ครับ แต่หลังจากนั้นครับพี่น้องระยะประมาณเกือบ2 เมตร ถึงนี่บ่มีละท่อนอ้อยเลยพี่น้อง ร่องนี้คือกันครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องนี่ ร่องนี้หลังจากขุดแล้วบ่มีท่อนอ้อยอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรพี่น้อง ท่อนอ้อยสิ้นสุด แค่นี้พี่น้อง การซ่อมแซมของพี่น้อง การซ่อมแซมเขาก็นี่นะครับเอาท่อนอ้อยมาว่างพี่น้อง มาว่างทีเขาก็สับลงเลยพี่น้อง ครับ สับ ตรงโค่นกับตรงปลายสลับกันครับท่อนนี้ ปลายโค่นเป็นว่าพี่น้องโค่นอยู่นี่ท่อนต่อไปพี่น้อง ท่อนต่อไปก็เอาไขว้กันสิครับ นี่ครับสลับกันแนวนี้เอาปลายมาไว้ทางนี้พี่น้อง นี่ครับสับมา นี่ครับ สดๆนี่นะพี่น้อง ใส่ที่พี่น้องกันบ่เกิด นี่นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ เอาหมกจอบเขานี่เอาดินกบพี่น้อง การกบก็บ่ต้องกบให้แน่นครับพี่น้องเดี๋ยวเขาขึ้นบ่ได้ครับ นี่ครับ ลองต่อไปก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะพี่น้อง นี่ลองนี่ก็เฮ็ดคือกันพี่น้องการซ่อมแซม ครับเขาเรียกการซ่อมแซมหัวงานพี่น้อง เพราะว่าการใส่เครื่องปลูกก็จะดีอย่างหนึงทุนแรงครับ แต่ว่าจะเสียเวลาในการมาไล่นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าคน ถ้าคนใส่คนปลูก โดยที่ว่าเอาผานยกลอกมัน ยกไปก่อนแล้วคนแบกซับน้ำนี่ก็ยังโรยปุ๋ยนี่ มันก็จะ ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง คือว่าเป็นงานละเอียด แต่ว่าก็ มันลำบากนี่แหละครับ แต่ยางเสียยางพี่น้อง ดูแล้วเขาก็โอ้พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเขาเรียกการซ่อมแซมหัวงานพี่น้อง มีจะคู่เขาก็ต้องไล่ให้เบิดได้เลยพี่น้อง เฮ้ยก็ต้องไล่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งด้านหัวด้านหาง ด้านที่มันเสียวอีกพี่น้อง ครับพี่น้อง ที่เขยห้วยเม็ก เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่คือเป็นวิธีการ ซ่อมแซมอ้อยที่ป้อนบ่สุดหัวงานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะชาวไร่อ้อยเขาก็จะทำกันจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็คือมีเท่าใดมีจะคู่ก็ไล่กันให้หมดเลยครับ นะครับเนาะ เคยกะมันมีก็เอาไม้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังไดเขยห้วยเม็กก็สิไล่ ซ่อมแซมทั้ง10ไร่นี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้เคยมีกับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะแต่ไหนก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจเขยห้วยเม็กครับ ลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับจังไดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เขยห้วยเม็กนำพี่น้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ